เรียนท่านสื่อมวลชน พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่เคารพครับ นี่คือภาพแรกนะครับ ของคณะกรรมการสื่อสาร ทางการเมืองของพรรคเพื่อไทย ที่จะได้ เริ่มต้นนะครับในการเปิดตัว และทำงาน ให้กับพี่น้องประชาชนและก็ประเทศชาตินะครับ ท่านที่เคารพครับความจริง มีคำกล่าวว่า ในสภาวะการ ที่มืดมิด สิ่งที่เราต้องทำอย่างแรกก็คือการแสวงหาแสงสว่าง ตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานั้นพรรคเพื่อไทยครับ ได้พยายามอย่างเต็มที่ในการแสวงหาทางออกท่ามกลางสภาวะวิกฤตของประเทศชาติ ดังที่เราได้เห็นนะครับความพยายามในการจะปรับเปลี่ยนโครงสร้าง และรูปแบบการทำงานพยายามจะ disrupt ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เป็นประโยชน์โพดผลต่อพี่น้องประชาชนและที่สุดเราก็เดินทางถึงวันนี้ครับวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 วันที่เป็นจุดเริ่มต้นหลายๆเรื่องครับ 1 พฤศจิกา เปิดประเทศ เปิดสภา เปิดโรงเรียน และเราก็จะเริ่มต้นในวันนี้ครับในการเปิดตัวคณะทำงาน ด้านการสื่อสารและก็ทีมโฆษกพรรคเพื่อไทย ผมขออนุญาตที่จะได้แนะนำนะครับ ท่านที่ร่วมนะครับในการทำงาน และจะเปิดตัวในวันนี้เป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการนะครับ ท่านแรกครับดร.อรุณีกาสยานนท์ ท่านเป็นรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยครับ ตามด้วย ท่านโฆษก ซึ่งสื่อมวลชนก็ได้ ให้ฉายาไปเบื้องต้นนะครับว่าเป็นโฆษกป้ายแดงนะครับท่านน้องๆที่เป็นแฟนนานุแฟนเป็นแฟนคลับก็จะเรียกว่าคูมทีนะครับวันนี้ เป็นสสแล้วนะครับเป็นอดีตเหรัญญิกแล้วก็มาเป็นโฆษกพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับดร.ธีรรัตน์สำเร็จวานิชครับท่านเป็นโฆษกพรรคเพื่อไทยครับ มาถึงทีมโฆษก ก็จะเป็นโฆษกไปแล้วก็จะเป็นรองโฆษกพรรคเพื่อไทยนะครับ รองโฆษกท่านแรกนะครับคุณชนินทร์รุ่งธนเกียรติครับ เดี๋ยวท่านโฆษกจะได้มาแนะนำรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่าแต่ละท่านนั้นจะรับผิดชอบดูแลสื่อสารในด้านใดบ้างนะครับ รองโฆษกท่านต่อไปครับคุณณหทัยเล็กบำรุงครับรองโฆษกพรรคเพื่อไทยนะครับท่านที่3ครับคุณตรีชดาศรีธาดา และรองโฆษกท่านที่ 4 นะครับ คุณชยาภาสินทุไพรครับ นี่ก็เป็นการเปิดตัวนะครับ อย่างเป็นทางการก็เข้าใจว่า วันนี้สื่อมวลชนก็จะได้เก็บภาพนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้คณะทำงานชุดนี้ทีมงานชุดนี้นะครับ ก็จะมีประเด็นในการสื่อสารกับพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่อง ท่านที่เคารพครับ ธีมหลักของการเปิดตัวการ disrupt พรรคเพื่อไทยนะครับ เมื่อวันที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านไปนั้น พรุ่งนี้เพื่อไทยเพื่อชีวิตใหม่ของประชาชน อย่างที่ผมเรียนครับว่า จาก 28 จนถึงวันนี้ แสงสว่างได้ค่อยๆ สว่างจ้าขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับ และวันนี้เราก็จะได้เห็นภาพเพิ่มขึ้นนะครับ ผมจะขออนุญาตนะครับไปที่เรื่องของการเปิดประเทศก่อนนะครับ เรียนเชิญท่านรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยครับ ดร.อรุณีกาศยานนท์ครับ
ค่ะ สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักนะคะ และสวัสดีพี่น้องประชาชนที่กำลังติดตามการถ่ายทอดสดของเพจพรรคเพื่อไทยขณะนี้ด้วยค่ะ ดิฉันค่ะ ดร.อรุณี กาศยานนท์ รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยค่ะ วันนี้ค่ะ ถือเป็นวันแรก 1 พฤศจิกาของการเปิดประเทศ และการเปิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆค่ะ การเข้าสู่การดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจ เป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเรียกร้องมาตลอดค่ะ ภายใต้มิติคู่ขนานของความปลอดภัยด้านสุขภาพ ดังนั้นค่ะ วิถีชีวิตใหม่แบบ New Normal จึงเป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยอยากฝากถึงรัฐบาลและความตระหนักให้รัฐบาลมีค่ะ อย่างแรกค่ะ มาตรการที่รัฐจะออกมาใช้ในระดับปฏิบัติการต่างๆ อยากให้มีความชัดเจนในการปฏิบัติการ การทำความเข้าใจประชาสัมพันธ์ ให้ทั้งนักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไปรับทราบ จะทำให้การทำงานในระดับพื้นที่ และการเตรียมความพร้อมในการเปิดประเทศมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างที่สองค่ะ การจัดสรรวัคซีนค่ะ อยากให้รัฐบาลจัดสรรให้ครอบคลุมและทั่วถึง โดยที่เตรียมความพร้อมทั้งในเรื่องของชุดตรวจ ATK และการพัฒนาเรื่องของระบบแอปพลิเคชันต่างๆ ในการใช้ในเรื่องของการลงทะเบียนค่ะ เพื่อรองรับการใช้งานได้อย่างเรียลไทม์ในสถานการณ์จริงค่ะ และอย่างสุดท้ายค่ะ อยากให้รัฐบาลเตรียมความพร้อมเรื่องของการจัดหายา ไม่ว่าจะเป็นยาป้องกันโควิด อย่างโมนูพิราเวียที่กำลังมีการ เปิดตัวไปแล้วในต่างประเทศ ซึ่งมาตรการเหล่านี้เนี่ยเพื่อให้รองรับการเปิดประเทศและการเปิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจคู่ขนานไปกับมิติสุขภาพที่ปลอดภัยค่ะนี่เป็นสัญญาณเรื่องการเปิดประเทศค่ะลำดับถัดไปค่ะขอเรียนเชิญรอง โฆษกพรรคเพื่อไทยดร.ธีรรัตน์ สำเร็จวานิชค่ะ
ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะทางท่านรองหัวหน้าพรรคและก็ท่านรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยต้องกราบสวัสดีทางท่านสื่อมวลชนทุกๆท่านนะคะและพี่น้องประชาชนที่ติดตามชมการถ่ายทอดสดนะคะผ่านช่องทางเพจ Facebook ของทางพรรคเพื่อไทยอยู่ในขณะนี้ค่ะวันนี้นะคะที่พวกเราได้มาทำงานประสานผนึกกำลังร่วมกันทำงานเป็นวันแรกนะคะอย่างที่ทางท่านรองหัวหน้าพรรคได้กล่าวไปเป็นการเปิดตัวทีมโฆษกพรรคเพื่อไทยเป็นวันแรกเป็นการเปิดโรงเรียนวันแรกเป็นการมีราชกิจจาเปิดสมัยประชุมสภาผู้แทนราษฎรเป็นวันแรกและเปิดประเทศไทยเป็นวันแรก3ข้อแรกดิฉันไม่กังวลนะคะแต่ในส่วนของการเปิดประเทศไทยเป็นสิ่งที่พวกเรานั้นมีความกังวลเป็นอย่างยิ่งและพวกเราก็ยังจะต้องร่วมทำงานกันต่อไปเพื่อให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะในวันนี้นะคะดิฉันเองต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนนะคะที่ให้การตอบรับการประชุมใหญ่ประจำปี 2564 ของทางพรรคเพื่อไทยนะคะเมื่อวันที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งงานดังกล่าวค่ะจัดขึ้นเพื่อสะท้อนเจตนารมณ์ของพรรคเพื่อไทยที่ต้องการ disrupt พรรคในเชิงโครงสร้างผ่านคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ซึ่งมาพร้อมกับแนวคิดนโยบายในด้านต่างๆที่ตอบสนองปัญหาและความต้องการของประชาชนทั้งในด้านสาธารณสุขการศึกษาและประชาธิปไตย ที่ยังมีความเหลื่อมล้ำอยู่ ซึ่งพรรคเพื่อไทยค่ะยืนยันในเจตนารมณ์การทำงานที่ชัดเจนสอดรับกับการทำงานของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคเองที่ใกล้ชิดและรับฟังเสียงสะท้อนของประชาชนขณะที่คณะทำงานกองโฆษกพรรคเพื่อไทยจะเชื่อมความสัมพันธ์และสื่อสารสิ่งที่พรรคจะนำเสนอออกไปสู่ประชาชนผ่านทุกช่องทางของพรรคเพื่อไทยภายใต้แนวคิดหลักพรุ่งนี้เพื่อไทยเพื่อชีวิตใหม่ของประชาชนซึ่งเราจะมีแนวคิดหลักที่เราจะเน้นย้ำเป็นจุดยืนของเราใน3ด้านด้วยกันค่ะด้านที่1ได้แก่ด้านปากท้องของประชาชนที่จะต้องได้รับการแก้ไข พรรคเพื่อไทยจะแก้ไขปัญหา ให้ประชาชนได้มีความกลับมากินดีอยู่ดีอีกครั้ง ทำให้ประชาชนพ้นจากความทุกข์ในทุกระดับ ทั้งทุกข์ของคนหาเช้ากินค่ำ ทุกข์ของเกษตรกร ทุกข์ของ SME ซึ่งพรรคเพื่อไทยจะรับเรื่องราวร้องทุกข์เหล่านี้และสร้างสุขให้กับประชาชน ในด้านที่2ค่ะที่ทางพรรคเพื่อไทยเน้นย้ำมาตลอดแล้วก็เป็นสิ่งที่เรามีผลงานเชิงประจักษ์แล้วว่าเราจะแก้ไขให้กับประชาชนนั่นก็คือในเรื่องของสุขภาพอนามัยของประชาชนที่เป็นต้นเหตุเบื้องต้นของการดำเนินชีวิตเราจะต้องเร่งดำเนินการนะคะโดยเฉพาะวันนี้เป็นการเปิดประเทศวันที่1พฤศจิกายน จะต้องทำให้พี่น้องประชาชนนั้นมีความมั่นใจว่าเราจะดำเนินการต่างๆไปได้โดยคำนึงถึงความปลอดภัยในด้านสุขภาพของประชาชนเป็นที่ตั้ง ในส่วนที่3นะคะประชาธิปไตยและสิทธิเสรีภาพจะต้องคืนกลับมาสู่มือประชาชนเพื่อให้การแก้ไขปัญหาประชาชนอย่างแท้จริงไม่ใช่เพียงคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นดังที่เราเองมีความชัดเจนในการอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยเพราะประชาชนอยู่กับเราและเราก็อยู่กับประชาชนเสมอมาค่ะ และเมื่อสักครู่นะคะที่ทางท่านรองหัวหน้าพรรคได้กล่าวถึงทางทีมรองโฆษกนะคะทั้งหมดแล้วเนี่ยก็จะมีหน้าที่ต่างๆในการทำงานนะคะในส่วนที่ทุกคนนั้นมีความเชี่ยวชาญแตกต่างกันไปดิฉันจะขอเริ่มที่ทางคุณชนินทร์รุ่งธนเกียรตินะคะรองโฆษกพรรคเพื่อไทยจะทำงานด้านเศรษฐกิจและการเมือง ในส่วนที่2ค่ะนางสาวณหทัยเล็กบำรุงรองโฆษกพรรคจะทำงานด้านซอฟต์พาวเวอร์และธุรกิจสมัยใหม่ คุณตรีชฎาศรีธาดารองโฆษกพรรคทำงานด้านเศรษฐกิจการเมืองและกฎหมาย คุณชยาภาสินทุภัยรองโฆษกพรรคทำงานส่วนที่ต้องประสานงานกับสภาผู้แทนราษฎรการต่างประเทศและการสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียค่ะนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะของบุคลากรคุณภาพของพรรคเพื่อไทยเรายังมีอีกหลายภาคส่วนที่มีผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านเข้ามาร่วมทีมกันมากมายถือว่าเป็นการผนึกกำลังการมีส่วนร่วมของทุกๆคนค่ะขอบคุณค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะก็ขอเชิญทางท่านรองหัวหน้าพรรคค่ะได้กล่าวต่อค่ะ
เราจะให้ท่าน รองโฆษกได้ ทักทายสักนิดหนึ่งไหมฮะแต่ละท่านนะครับเรียนเชิญนะครับ ท่านชนินทร์รุ่งธนเกียรติก่อนครับเชิญครับ
ครับผมสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนครับหนุ่มนะครับชนินทร์ รุ่งธนเกียรตินะครับรองโฆษกพรรคเพื่อไทย ยังคงรับภารกิจในการเป็นรองโฆษกเหมือนเดิมนะครับแต่ก็จะโฟกัสในส่วนของเศรษฐกิจและการพัฒนาเมืองนะครับอาจจะครอบคลุมไปถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมและก็ทรัพยากรด้วยครับผมขอบคุณมากครับ
ครับเชิญคุณหน้าไทยเล็กบำรุงครับได้ สวัสดีพี่น้องประชาชนและท่านสื่อมวลชนครับเชิญครับ
สวัสดีพี่น้องประชาชนและท่านสื่อมวลชนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนยค่ะณหทัย ฤกษ์บำรุงค่ะ จะเข้ามาช่วยรับผิดชอบในเรื่องของธุรกิจสมัยใหม่ SME แล้วก็ Soft Power ต่างๆนะคะ ซึ่งเนยคิดว่าความสามารถในการดำเนินธุรกิจส่วนตัวของเรานะคะ ในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยน่าจะมองโลกได้กว้างขึ้น แล้วก็นำความสามารถเหล่านั้นนะคะ มาช่วยพัฒนาประเทศได้มากๆนะคะ โดยเฉพาะ กลุ่มคนที่มีอายุ 30-40 ปีขึ้นไปนะคะ ที่เรารู้สึกว่า การเมืองทั้ง สมัยใหม่ สมัยเก่า รุ่นใหม่ รุ่นเก่า แต่ว่าคนตรงกลางอย่างเราเนี่ยค่ะ ที่ต้องการที่จะแสดงศักยภาพให้สูงสุด แล้วก็วันนี้เนี่ยคิดว่าพร้อมแล้วนะคะ ที่จะมา ช่วยพัฒนาในตรงจุดนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเรียนเชิญคุณตรีชฎาศรีธาดาครับ
ค่ะกลับสวัสดีพี่น้องประชาชนรวมถึงพี่น้องสื่อมวลชนนะคะก็เป็นครั้งแรกของการรับหน้าที่รองโฆษกพรรคเพื่อไทยนะคะก็จะทำหน้าที่ดูแลเรื่องเหตุการณ์ทางการเมืองซึ่งเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนรวมถึงภาคเศรษฐกิจที่ประชาชนได้รับผลกระทบซึ่งพรรคเพื่อไทยเอง ชูประเด็นชูธงนำสำหรับเรื่องของการนำสู่เรื่องของการแก้ไขปัญหาปากท้องปัญหาเศรษฐกิจรวมถึงเรื่องของกฎหมายที่เป็นเรื่องที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเราก็จะหยิบยกเรื่องนี้มาเป็นประเด็นก็จะทำหน้าที่รองโฆษกด้านการเมืองด้านเศรษฐกิจแล้วก็ด้านกฎหมายค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับเรียนเชิญคุณชยาภาสินธุไพรครับรองโฆษกพรรคเพื่อไทยครับ
ค่ะเรียนท่านสื่อมวลชนทุกท่านพี่น้องประชาชนที่กำลังรับชมรับฟังผ่านการไลฟ์สดพรรคเพื่อไทยที่อยู่ทางบ้านค่ะดิฉันนางสาวชยาภาสินธุไพรชื่อเล่นชื่อเบียร์นะคะ เป็นโฆษกรองโฆษกพรรคเพื่อไทยค่ะรับหน้าที่ในด้านการสื่อสารด้านโซเชียลมีเดียค่ะแล้วก็การประสานงานด้านรัฐสภารวมถึงด้านการต่างประเทศค่ะก่อนอื่นนะคะดิฉันต้องกราบขอบพระคุณพรรคเพื่อไทยที่ให้โอกาสดิฉันได้ทำหน้าที่ในฐานะรองโฆษกพรรคเพื่อไทยเดิมทีดิฉันเป็นหนึ่งในคณะการทำงานของกองโฆษกพรรคเพื่อไทยค่ะวันนี้ได้รับโอกาสให้ทำหน้าที่ในการทำงานในฐานะรองโฆษกพรรคเพื่อไทยร่วมกับท่านโฆษกและรองโฆษกทั้ง3ท่านรวมถึงทีมงานกองสื่อสารของพรรคค่ะ ดิฉันเรียนว่าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคขนาดใหญ่ค่ะเป็นสถาบันทางการเมืองเป็นพรรคอันดับหนึ่งของประเทศไทยมาโดยตลอด และพรรคก็มีการปรับตัวให้สอดรับกับการเปลี่ยนแปลงทั้งในและต่างประเทศมาโดยตลอดค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะในการประชุมสามัญใหญ่ประจำปีของพรรคเพื่อไทยที่จังหวัดขอนแก่นที่ผ่านมาค่ะเราจะเห็นได้จากการปรับรูปโฉมปรับทัพของกรรมการบริหารพรรคครั้งใหญ่ค่ะเป็นการเสริมทัพคนรุ่นใหม่ให้เข้ามามีบทบาทและทำงานร่วมกับผู้มากประสบการณ์ที่เคยผ่านการบริหารประเทศและประสบความสำเร็จในการทำนโยบายดีๆเพื่อพี่น้องประชาชนมาแล้วตั้งแต่ยุคพรรคไทยรักไทยยุคพลังประชาชนจนมาถึงพรรคเพื่อไทยในปัจจุบันค่ะดิฉันเรียนว่าในฐานะสายเลือดของนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมีความ ภูมิใจมากค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมงานกับพรรคเพื่อไทย ซึ่งพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่ยึดมั่นในอุดมการณ์ระบอบประชาธิปไตยอย่างไม่เคยเปลี่ยนแปลง ดิฉันกราบเรียนว่าวันนี้เป็นวันแรกนะคะที่รับตำแหน่งในฐานะรองโฆษกพรรคเพื่อไทยค่ะก็พร้อมที่จะทุ่มเททำงานร่วมกับพรรคเพื่อไทยและทีมกองสื่อสารค่ะ ต้องเรียนว่าก้าวย่างนับจากนี้ของพรรคนะคะจะเป็นก้าวย่างที่สำคัญทุกย่างก้าวจะเป็นการร่วมก้าวเดินระหว่างคนรุ่นใหม่และคนผู้มากประสบการณ์ที่จะผนึกกำลังเพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าของประเทศไทยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับนี่ก็คือก้าวต่อมานะครับหลังจาก 28 ตุลา มีประชุมใหญ่สามัญประจำปีไปนะครับเราก็ยังเดินต่อนะครับในแนวพรุ่งนี้เพื่อไทย เพื่อชีวิตใหม่ของประชาชนนะครับผมเข้าใจว่าจากนี้ท่านสื่อมวลชนนะครับจะได้มีคำถามหลังคำถามก็เข้าใจอีกนะฮะว่าท่านสื่อมวลชนก็คงอยากจะบันทึกภาพเก็บภาพนะครับท่านโฆษกท่านรองโฆษกแล้วก็คณะทำงานทุกท่านนะครับแต่ช่วงนี้จะ เรียนเชิญนะฮะท่านใดมีคำถามนะครับอยากจะถามท่านโฆษกอยากจะถามคณะทำงานด้านสื่อสารของพรรคเพื่อไทยเรียนเชิญครับ
สื่อมวลชนมีคำถามไหมคะ
ค่ะขอบคุณนะคะในส่วนของแถลงการจากทางพรรคเพื่อไทยเมื่อคืนนี้นะคะที่เป็นการต่อเนื่องจากที่มีการชุมนุม ของกลุ่มผู้เรียกร้องทางการเมืองนะคะซึ่งพรรคเองก็ไม่นิ่งเฉยนะคะได้รวบรวมข้อเสนอต่างๆมาสู่ที่ประชุมและทางแนวทางของเราเองนั้นก็จะนำข้อเรียกร้องนะคะของพี่น้องประชาชนนั้นเสนอเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรต่อไปค่ะเป็นการทำงานร่วมกันอย่างมีระบบเพื่อที่จะให้มีการรับฟังเสียงของประชาชนให้มากที่สุดค่ะเพราะเรารู้ว่าเสียงทุกๆคนนั้นมีคุณค่าแล้วก็มีความสำคัญที่เราไม่สามารถที่จะมองข้ามและละทิ้งนั้นไปได้จึงเป็นที่มาของแถลงการว่าเรามีความตั้งใจที่จะนำข้อเสนอของประชาชนในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเสนอให้มีการทบทวนหรือการแก้ไขมาตรา 112 มาตรา 116 นะคะเรื่องพรบคอมพิวเตอร์รวมถึงเรื่องของพรกชุมนุมที่ขณะนี้มีผู้ที่ถูกจับกุมเป็นจำนวนมากนะคะไม่ต่ำกว่า 20 คนเราขอเรียกร้องในเรื่องของการสิทธิการประกันตัวให้กับผู้ที่มีความคิดเห็นต่างทางการเมืองเหล่านั้นด้วยเราไม่นิ่งนอนใจและเราจะต้องไม่ให้เรื่องนี้เงียบไปเราจะติดตามโดยใช้ช่องทางของสภาผู้แทนราษฎรจนถึงที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับความจริงท่านโฆษกท่านตอบได้ครอบคลุมมากไปแล้วนะครับแต่ผมขออนุญาตที่จะขยายเพิ่มเติมนะครับก็คือความจริงแถลงการที่ออกมานะครับเป็นหลักเสรีภาพทางความคิด เพื่อที่จะไม่ต้องให้ผู้ที่มีความเห็นต่างทางความคิดนั้นกลายเป็นผู้ที่ถูกจองจำ พรรคเพื่อไทยยืนยันครับว่าเราจะดำเนินการต่ออย่างเป็นรูปธรรม ในการนำข้อเสนอของพี่น้องประชาชนต่างๆเข้าสู่สภา และเราจะดำเนินการควบคู่ระหว่างการทำงานในสภา และข้อเรียกร้องข้อเสนอของพี่น้องประชาชน และจะสอดประสานทำงานอย่างใกล้ชิดเป็นรูปธรรม พรรคเพื่อไทยจะเอาจริงเอาจัง และจะผลักดัน ในข้อเรียกร้องที่เป็นประโยชน์ของพี่น้องประชาชน ดังนั้นผมจึงกราบเรียนนะครับว่าแถลงการดังกล่าวนั้นก็เป็นการต่อยอดนะครับจากสิ่งที่เราได้แสดงวิสัยทัศน์ไปเมื่อวันที่ 28 ตุลาคมนะครับว่าเราเรียกร้องให้มีการปล่อย นักโทษทางความคิดนะครับ สิทธิการประกันตัวและการเข้าถึงสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของผู้ที่มีเพียงความเห็นต่างเท่านั้นจะต้องได้รับการดูแลและคุ้มครองตามหลักสิทธิเสรีภาพและตามรัฐธรรมนูญครับ ท่านสื่อมวลชนท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมครับเรียนเชิญครับ
ค่ะในส่วนนี้นะคะจุดยืนของทางพรรคเพื่อไทยนะคะมีความชัดเจนว่ามันคือสิ่งที่เรารับฟังมาจากประชาชนนะคะถ้าหากว่าจะมีความขัดแย้งดิฉันก็คิดว่าสภาผู้แทนราษฎรจะเป็นจุดที่เราจะยุติความขัดแย้งนั้นได้อย่างดีที่สุดเพราะว่าทุกๆเสียงของประชาชนมีคุณค่าและมีความหมายนะคะเราไม่สามารถที่จะปล่อยเลยได้ฉะนั้นจึงเรารวบรวมทุกๆข้อเรียกร้องค่ะแล้วก็ทำให้เกิดการแก้ไขแล้วก็มีข้อสรุปที่ตรงกันดิฉันคิดว่าจะสามารถผ่านเรียกว่าวิกฤตศรัทธาที่ประชาชนมีต่อรัฐบาลในขณะนี้นะคะไปให้ได้แล้วก็ศรัทธาต่างๆในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมมันก็จะเกี่ยวโยงซึ่งกันเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำนั้นถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนได้ เข้ามามีส่วนร่วมมันจะเกิดการแก้ไขไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็จะเป็นการลดความขัดแย้งในระยะยาวต่อไปให้ได้ด้วยค่ะซึ่งเราต้องทำร่วมกันค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอเสริม โฆษกพรรคนะคะในประเด็นนี้ก็คือว่าอย่างแรกชนวนของความขัดแย้งรัฐต้องไม่เป็นต้นตอของความขัดแย้งนั้นค่ะการบังคับใช้กฎหมายอย่างเลือกปฏิบัติ ต่อประชาชนที่มีความเห็นต่างทางการเมืองคือการสร้างความขัดแย้งให้กับสังคมดังนั้นกระบวนการยุติธรรมในสังคมไทยค่ะต้องกลับมายึดมั่นในหลักนิติรัฐและนิติธรรมเพื่อให้ดำรงไว้ซึ่งสังคมที่เท่าเทียมและเป็นประชาธิปไตยค่ะอันนี้คือท่าทีของพรรคเพื่อไทยค่ะ
ขอบพระคุณท่านโฆษกท่านรองเลขานะครับผมขออนุญาตเพิ่มเติมอีกนิดเดียวนะครับจริงๆพรรคเพื่อไทยไม่ได้เสนอเฉพาะ112นะครับ เราเสนอเป็นแพ็คเลยนะครับ112ด้วย116นะครับพรบคอมพิวเตอร์ และกฎหมายอื่นๆนะครับที่เป็นการริดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชน อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเราได้ แถลงไปนะครับได้แสดงวิสัยทัศน์ไปเมื่อวันที่ 28 ตุลาคมนะครับว่านักโทษทางความคิดนะครับ เขาควรจะได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นสิทธิการประกันตัวรวมถึงการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงข้อกฎหมายที่ประชาชนทั้งประเทศเห็นว่าเป็นประเด็นปัญหาไม่เฉพาะ 112 นะครับ 116 พรบคอมและกฎหมายอื่นๆเราก็จะดำเนินการควบคู่ไปด้วยครับขอบพระคุณครับ เข้าใจว่าครบถ้วนนะครับ กับขอบพระคุณนะครับพี่น้องประชาชนที่เคารพนะครับและท่านสื่อมวลชนครับเข้าใจว่าจากนี้จะได้บันทึกภาพกันนะครับแล้วก็ท่านใดที่จะประสงค์จะสัมภาษณ์รายบุคคลนะครับในท่านโฆษกรองโฆษกและทีมงานทั้งหมดเรียนเชิญนะครับวันนี้กลับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ